ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคลื่นสึนามิ ฝันเห็นคลื่นสึนามิแปลว่าอะไร ฝันเห็นคลื่นสึนามิแปลว่าท่านมีเสน่ห์ในตัวมาก ท่านจะมีความสุขสนุกสนาน จะได้รับความรัก มีคนมาตกหลุมรักท่าน ท่านจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย จะพบกับความโชคดี เป็นช่วงที่จะมีเสน่ห์ในตัวมาก จะเป็นที่ยอมรับของบุคคลในสังคม สภาพการเงินของท่านน่ะจะดีขึ้น ให้ระวังปัญหาทางด้านสุขภาพ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ท่านจะมีความสุขในความรักครั้งใหม่ ให้ระวังจะมีปากเสียงกับคนอื่น มีดวงที่จะมีปากเสียงกับคนอื่น เลขนำโชค 1 2 6 1 2 6 ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาค่ะ